ร้านหอยทอดรสแดงสาขาเมืองทองธานีเกี๊ยวจุ่มฮ่องกงไส้แน่นมากกุ้งแน่นมาก นุ่มมากขับได้ถึง700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาบุกตลาดฟาดเรียบกันที่งาน Bangkok International Motor Show 2022 ฮันแน่คิดใช่ไหมว่าเราจะมาเหมารถกันทุกคน อย่าหาคิดนะคะ จริงๆนะคะ เราจะมาหาอะไรกินในงานกันนะคะทุกคน แต่จริงๆกว่าเราจะมาดูรถไฟฟ้า ดูรถยนต์ไฟฟ้าในฝันของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงมาก แพงไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆกินที่สกายคิทเช่นก่อน แลกบัตรมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปตะลุยกินกันทุกคน
เกี๊ยวหมูฮ่องกงค่ะ อร่อยอร่อยร้อนๆเลยนะคะ
สั่งเกี๊ยวกุ้งค่ะ
เดี๋ยวอุ่นร้อนให้ลูกค้าก่อนนะคะ จะได้ร้อนๆนะ ของหนูใส่น้ำจิ้มหรือว่าหนูจะแยกไปคะ ได้ค่ะลูก ของหนูใส่ถุงไปไหมแล้วหนูจะถือแบบนี้เตรียมได้เลยครับ
ราดมันถือได้เลย
ได้ค่ะลูก ให้ไม้ไปสองนะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้มาแล้วร้านแรกเกี๊ยวกุ้ง อุ้ยมีไอติมด้วยอ่ะ ไอติมกะทิสด
กินกะทิ
เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ เอาน้ำเงี้ยวหนึ่งแล้วก็น้ำยากะทิหนึ่งค่ะ
ครับ
มาทุกคนตอนนี้เราก็ต้านทานความหิวไม่ไหวแล้ว นี่บอกเลยที่เราได้มาคือหนึ่งเกี๊ยวกุ้งฮ่องกง
เราได้แล้วนะมั่ง
ตอนแรกไปพูดร้านเขาผิดเกี๊ยวกุ้งเยาวราชแม่ค้าบอกฮ่องกงค่ะน้องนี่อันนี้เลยนะคะเกี๊ยวกุ้งฮ่องกงน่ากินมากแล้วก็ขนมจีนเป็นขนมจีนร้านครัวกัลปพฤกษ์เราสั่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเพราะว่าเราชอบกินน้ำเงี้ยว แล้วก็แอบได้ยินพ่อค้าพูดภาษาเหนือคิดว่าน่าจะอร่อยพ่อค้าเป็นคนเหนือ แล้วก็ของสโนว์เฟรมเป็นอะไรนะ
ขนมจีน
น้ำยากะทิ
กะทิ
ขนมจีนน้ำยากะทิแล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่เราเพิ่งไปสั่งมาลืมชื่ออะแต่ว่ามันเป็นร้านหอยทอดเป็นร้านหอยทอดรสแดงแต่อันเนี้ยเมนูคือ
ทะเลทอด
ทะเลทอด
มา
ไม่ใช่เขาเรียกว่า ทะเล กระทะร้อน
ทะเลทอด
ทะเลทอดกระทะร้อน มาลุยเลยทุกคนหิวมากคนทุกคนร้อนๆเลยคนต่อคิวเยอะมากอ่ะ เขาบอกว่าเป็นร้านหอยทอดรสแดงสาขาเมืองทองธานี
ร้อน
ปึ๊บราดเลยเนาะ วิอร่อยตัว เขาปรุงแบบอร่อยมากเลยอะคนต่อคิวซื้อเยอะมากเลย อร่อย อร่อยมาก ไม่อมน้ำมันด้วย แล้วก็อยากชิมเกี๊ยวแล้วอะเกี๊ยวจุ้งฮ่องกงตัว แม่ค้าบอกว่าพี่แถมให้แล้วนะตัวว่าเขาแถมอะไร
แถมอะไร
แถมไม้ให้2อัน <laughs> นึกว่าแถมกุ้ง
โอ้กุ้งทั้งตัว
ไส้แน่นมาก กุ้งแน่นมากตัว อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลย เด็ดเด็ด อร่อยมาก กระเทียมก็หอม กระเทียมเจียวอ่ะ อร่อยมากอ่ะ กินตัวเดียวอิ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้คือตัวใหญ่มาก ได้ไหม ใจดำเนาะลืมป้อนสโนว์เฟม แต่ปากนะ
มันร้อนแต่อร่อย
มาลุยขนมจีนดีกว่า คนก่อนนะทุกคน ดูแบบนัวมาก ลืมขอน้ำหน้าเขามา เขาจะรู้จักไหมตอนแรกกังวลว่าเขาจะไม่รู้จักน้ำหน้า พอสั่งเสร็จเอ้า พ่อค้าพูดภาษาเหนือใช่
น้ำหน้าอย่างเธอไง
เอ๊ะอันนี้เอิดอั้นตันใจจะ ว่าเราเปล่าเนี่ย เปรี้ยวอะไรอ่ะตัว เปรี้ยวผักกาดดอง
มันเสียป่ะ
เปรี้ยวผักกาดดอง ตอนนี้ได้แต่รสชาติเปรี้ยวอย่างเดียว ตามหายากมากเลยขนมจีนร้านอร่อยๆในกรุงเทพอ่ะ ใครรู้จักบอกเราหน่อยนะ คือเราแบบโหยหามากๆอ่ะ กินไปกินมาอร่อยอยู่นะเนี่ย ชิมของสโนว์เฟมหน่อย น้ำยากะทินะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิ น้ำยากะทิอร่อยกว่าน้ำเงี้ยวตัว มันเข้มข้น ใช่ เข้มข้น
เกี๊ยวจุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง ฮ่องกง ว้าว
อร่อย
ฮะ
กุ้งกรอบมากอร่อย กุ้งยาวอร่อยจริง
น้ำยาอร่อย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม
รถยนต์ไฟฟ้าในฝัน
เดี๋ยวอนาคตข้างหน้า5 ปี 10 ปีข้างหน้าอาจจะมีรถแบบเป็นรถไฟฟ้าหมดแล้วทั้งประเทศนี้ก็ได้ เพราะตอนนี้มาแรงมากกระแสมาแรงมาก
โนเฟมติดใจ เกี๊ยวกุ้งฮ่องกง เกี่ยงเลย
คำใหญ่ๆเลย
โอ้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 เบาเบาเบาใจเย็น ใจเย็นลูกพี่
อร่อย น้ำจิ้มเข้มข้นมาก หวานเค็ม
เปรี้ยว
แล้วเปรี้ยวเลย
เผ็ดกินของคาวเสร็จเราก็ต้องต่อด้วยของหวานนะคะทุกคน นี่โรตี ว้าว อืม นุ่มมากว่า
หวานมัน
ใช่ สโลแกนนั้นเลย
แล้วต่อด้วยชาชักจะอร่อยมาก อันนี้คือชาชัก
จากร้านเดียวกันเนาะ
ดูสิ ดูลายแก้วเดี๋ยวนี่ไงร้านชื่อร้านเนี่ย
มาดูล้นเหรอ
ชาชักคาปูล้นคาปูลันล้นก็ลัน
ฟิน โอ้อร่อยเลยมีคนอดใจไม่ไหวครับ มันนุ่มมากอะเนาะอร่อยมากอะ
โหอร่อยจริง
ชอบมากเลยอะ อือหือ ไอติมกะทิโบราณ ร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นร้านเดียวกับครัวกันละประพฤกษ์อะอะไรบะพุเตนี่แหละ มีมันมีถั่วมีนมมีไอติมกับอะไรอะข้าวคองเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูงานข้างในกันไปดูรถ EV
ทุกคนเราเข้ามาข้างในงานแล้วนะ เราจะดูแต่ EV นะคะ วันนี้ทุกคนน้ำมันเราไม่ดูนะคะ วันนี้โอเคไหม
โอเค
โอเค ลืมบอกไปทุกคนก่อนจะเข้ามาข้างในงานนะ เราต้องเอาบัตรเนี้ยมาลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน Car Buddy นะทุกคนแล้วถึงจะเข้างานได้ แล้วก็โชว์ประวัติการฉีดวัคซีนให้ที่พนักงานที่ประตูดูก่อนเข้ามาข้างในเนาะทุกคน อันนี้เราสแตมป์เข้างานแล้วมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะทุกคน นี่ทุกคนมินิคูเปอร์
มีนี่อะไรนะ
มินิคูเปอร์ มินิคอปเปอร์ไม่ใช่มินิคูเปอร์น่ารักมากตัว อันนี้ก็อยากได้ ดูเป็นรถ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 215 กิโลเมตรแน่ แล้วก็ราคาตัวดูราคา 2,369,000 กว่าบาททุกคน มันน่ารักมากเลยอ่ะ
โหดูหน้าปัดดิ
อันนี้น่ารักมาก เป็นหน้าปัดแบบเฮ้ยมันเก๋มากเลยเนาะ พี่คะคันที่เป็น EV อยู่ตรงไหนนะคะ ลงทางนู้นค่ะอ๋อต้องโค้งไป
อ๋อใช่คันสีน้ำเงินใช่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเสียดายมากเลยทุกคน เขากันไม่ให้เราเข้าอ่ะ สวยมากเลยเนาะ อันนี้คือรถ EV ของเบนซ์นะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดตัวในเมืองไทย เขายังไม่เปิดตัว ยังไม่เปิดราคาขาย แต่เราแบบแอบฟังมาเหมือนแบบวิ่งได้ 700 กิโลเมตร ทุกคนชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ 700 กิโล สวยมากเลยเนาะ แบบมันหรูหรามากอะ ตัวว่าน่าจะคันเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะมีเลข10อ่ะ
10 ล้านแน่นอนเพราะว่าเดานะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดตัวเนี้ย
ไปดู BM ดีกว่า
ไหน BM เรายังไม่เจอเลย
นู่น ฝั่งขวานู่น
ขนลุกอ่ะ หรือว่า Snow Frame จะเซอร์ไพรส์ซื้อให้เรานะทุกคน ก็จะเซอร์ไพรส์ซื้อให้เราหรือเปล่า อุ้ยเห็นออร่าแล้วอ่ะ เห็นออร่ารถของเราแล้วเร็วๆ เนี่ยตัวน่ารักไหม มันคือ BMW รุ่น iX มันเป็นรถไฟฟ้ารถ EV แต่ว่าราคามันคือ 5,900,000 5,999,000 บาททุกคน นี่ที่ตัวจะซื้อให้เราใช่ไหม คืออันเนี้ย
วิ่งได้กี่กิโล
ชาร์จ1ทีวิ่งได้ประมาณ600กิโลชาร์จ1ทีนะ
Porsche 718 Boxster T และ Porsche 718 Cayman T รถสปอร์ต เครื่องยนต์วางกลาง 4 สูบ โดดเด่นด้วยระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จแบบแปรผัน ให้พละกำลังสูงสุดถึง 200-300 แรงม้า
ตัวเราอยากได้อะสีแดงนี้เลย ถ้าจะเซอร์ไพรส์อะไรเราซื้อคันนี้ให้ได้เลยนะ สีแดงนี้เลยนะ อยากไปดูข้างในมากเลยอะ
ดูไม่ได้เขาถ่ายรูปอยู่
เออเขาถ่ายรูปกันเต็มเลย ถ้าเราไปยืนตรงกลางเนี้ยคนตากล้องข้างๆคงแบบ ด่าเราแน่นอนนะ มีแต่ของสวยๆงามๆถ้าเราไปยืนนี่ฮาแน่นะคะทุกคน นี่ตัวไปดูคันนี้คันนี้คันนี้น่ารัก
โอล่ากู๊ดครับ
เออน่ารักเนาะอันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักดูเป็นสปอร์ตขึ้นเนาะคือเหมือนรุ่นท็อปเขาก็ล้านกว่าด้วยอ่ะ ล้านนิดๆอ่ะแล้วก็เลยคนก็เลยเยอะเลยทีเนี้ยเพราะว่าราคามันถูกเนาะ
สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายเปลี่ยนล้อได้ค่ะ สามารถแต่งเล่นได้ค่ะ
อ๋
แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นรูปจัมโบ้ได้ค่ะ
อ อุ้ยเป็นสีนี้เลย
ตอบข้อ B ครับ
เป็นลาย
A ครับ แล้วก็ C ครับ
แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กได้ด้วย
นี่เหรอล้อแม็ก
นี่นี่
นี่จะเป็นคันนี้นะเนี่ย นี่
อันนี้สวยกว่าเลย
อันนี้เหรอ
เออ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บูธโตโยต้า แล้วก็รถ EV ของโตโยต้านะทุกคน bZ4X ทุกคนอันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยแต่ว่าจะ import มาขายในไทยพี่คะ
จะ
คันนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะประมาณ
มันบอกไม่ได้เลยพี่ถ้าให้คาดการณ์อะคือผมว่าคาดการณ์ได้อย่างเดียวในตัวผมเองนะไม่ใช่ทางโตโยต้าเลยใช่
แต่มันก็เรียบหรูอยู่นะเรียบเรียบหรูหรู
โอ้ยอันนี้สวยอ่ะ
สวย สวยเลย โมเดล รถอะไรอ่ะ โมเดล C
อันนี้ดูล้ำๆอ่ะ
นี่สวยจังโอ้ คือมันคือยี่ห้อ โวลิซอนเหรอ เป็นรุ่นโมเดล C อย่างเงี้ยเหรอ เป็นรถไฟฟ้าทุกคน ขับได้ถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง อันนี้คือแบบไปได้ไกลมากเลยเนาะ
ก็พอๆกับเบนซ์น่ะ
เออ ราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาดูรถ EV คร่าวๆนะคะ ที่งาน Motor Show 2022 นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เขาจัดที่ Challenge Hall ที่ 1-3 นะทุกคน ถ้าใครมาก็สามารถมาได้เนาะงานเขามีตั้งแต่วันที่ 23 มีนาจนถึง 3 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะทุกคน เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง 4 ทุ่ม ถ้าใครสนใจนะคะมาดูรถ EV รถไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันแพงไม่ไหวแล้วสำหรับรถไฟฟ้าที่เป็นรุ่นในใจเรานะคะ ของเราจะเป็นรถไฟฟ้า BM iX ที่ราคา 5,999,000 บาทประมาณนี้นะคะ เราชอบมากสำหรับ Snow Frame นะชอบอะไร
Taycan
Taycan Porsche เหรอ
ใช่
อ๋อ เออ อันนั้นสวยจริง แบบสวยจริงๆ แต่ว่ายังไม่ดูข้างในนะ ข้างนอกคือสวย แล้วต้องเป็นสีแดงด้วยนะ ถ้าใครมีกำลังซื้อนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ซื้อรถไฟฟ้าเลย เพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างมากเลยตอนนี้ ทั้งประหยัดพลังงานเอ่ย รักโลก รักโลก ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องง้อน้ำมันแล้ว อะไรอย่างนี้ คือดีมาก และถ้าเรามีกำลังซื้อแน่นอนเราซื้อคันต่อไปเป็นรถไฟฟ้าแน่นอน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย